อันนี้คือเป็นเมนูเด็ดของเราบ่ครับพ่อครับมื้อนี้
แม่นลูกวันนี้มีสองเมนูนะครับพี่น้อง
หมกก้อย พี่น้องถ้ามาเบิ่งเด้อใส่สิแกงผักรวมใส่ปลาย่างปลาแห้งปลาวงเด้อจ้ามื้อนี้
ป๊าดโถเนื้อคือสีงามแต่ครับพ่อครับ อุ้ย
เป็นแซ่บปานนี้แล้วพี่น้องเลยมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน
แกงผักมื้อนี้เป็นใส่ปลาย่างเนาะค่ะมื้อนั้นใส่ปลาหมึกแห้งหน่อข่าอ่อนผักขานี่เป็นอิหยังที่แกงเข้ากันเด้อจ้า
ป๊าด
เอาเลยจัดไป ปิ้งกอยครับมื้อนี้
หูดี บ่แม่นหูทิพย์
กอยแล้วเอามาปิ้ง ขนาดนี้ฉันได้เปิดออกหมดนะหอมห่วยๆมา
อันนี้ใส่ใบตองสาดคักกว่านี้เด้อพ่อ
โอ้ย
น้อง หนูไม่จังไรก่อนน้ำมัน โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ พ่อน้อยว่าเราเอามาเก็บผักมาบูบก็เลยเอาหัวหันมาเฮือป่าก่อน ก็ว่านไปเฮือแน่แล้วล่ะเจ้ามันอิ่มมีอิ่มเดี๋ยวไปเบิ่งจังไรกัน เลยหนุนน้ำเฮือมันนั่นเฮือนสีเต็มเต็มมัน คาหยางจังไรก่อนครับ มันมีจะเต็มคักก็เลยหนุนให้ดี เจอน้อยนึงหวานไว้เฮือเมดสิน ใหญ่เติบอยู่ได้เนาะใหญ่ไวอยู่ ก็จะอิ่มแน่ละ เดี๋ยวพอกระเถิดหวานเฮอเมดกันนะ กำลังซ้ำ2 นิ้ว 3 นิ้วแล้วครับพี่น้อง กินแบบบุฟเฟ่ กินคู่หลุมอยุเนาะอันคาเขาก็ได้
ข่าเหลืองพ่อน้อยขึ้นเกือบทุกหลุมอยู่ครับผม
กำลังสอดเงิน
ป๊าดบักถั่วดินพ่อคือขึ้นแบบว่ามัน100%ครับผม
ทางนี้เนี่ยของอันป้าแม็กก็ แต่พี่ฮอดพูดละเลยเคิงไปพูดเป็นของป้าแม็กของพ่อน้อยปูไว้น้อยเดียวนึงเด้ ได้อันสั่งมาจากอันอะไรก็เมืองน่านบ่ ที่อะไรลายนะ
เอาเป็นบักถั่วดินพันธุ์ลายเสือหมดเลยบ่นี่ครับ
มาโทษดินพันลายเสือนะ แมน มีได้อันนี้ของแม่แม็กเป็นพันธุ์เกษตรธรรมดาเฮา
อ๋อ
เพื่อจะพ่อเสียยาดีประมาณอาทิตย์นึงมันก็เสียได้แล้ว
แล้วพันธุ์ลายเสืออยู่ทางไหนครับพ่อครับ
โอ้หลุอยู่ขาซนพายแยงสุดขึ้นไปหันน้อยเดียวนึงได้ประมาณ
อ๋อ
ว่างพ่อ200หลุมบ่
ครับ
ผู้ไว้เอาแนวครับพี่น้องมาเก็บผักปั่น พี่น้องนี่ มีต้องเด็ดเอาเงาเด้อครับคันเก็บไปแกงนี่ โอ้เด็ดฮ้อน เก็บขันเอา ไปเก็บหมดแดงทั้งหมดนี่ เก็บประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เก็บเงาไรมันแกงมันกินยากครับพี่น้องเอา แบบอ่อนๆแซ่บๆไปโลด ประมาณนี้แหละ เด็ดแล้วก็ม้วนเข้าไปนำเด้อพี่น้องบะน้ำก็ละเตะยอดเป็นพุ่มขึ้นมา โค้งๆไว้นำ นี่เด็ดประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แกงผักมะโบบเสียบๆมื้อเที่ยงนี่แหละครับ โอ้บดิน
มะม่วงฝาแฝดบ่นี่ครับ
มะม่วงมันถ้ามันเป็นช่วงอันรอบสองหน้าฝนมีมันน้อยมีค่อยงามเด้
อืม
เป็นกระรูดปูดเป๋าว่ามันหดสามเป๋ารถ พี่น้องเบิ่งเนี่ยมาฟักคือเดียว เงามันอยู่แต่พุ่นล่ะครับ แม่กระจัดกระจายดอกเหลืองๆมีแต่มาฟัก อันพันของพ่อแอลูกน้ำโขงล่ะครับ ได้หน่อยนึงเลยได้หินใหญ่อยู่ สมบูรณ์อยู่ แต่ว่าซุ่มกำลังเป็นไม้ก็หลายอยู่ครับหาจักมาละจับเพื่อจึงมี เห็นตะปอแต่แปะมีทันได้ใหญ่ครับพี่น้อง ว่าดีคือเดียวแล้วมาเกิดเธอได้อยู่ได้กินได้แล้วเด้อครับผักมาโบก แต่ก็เอาไปตื้มมันซุ่มมันป้าแม็กซุ่มมันน้องแสงเพิ่นได้มาแต่เฮือนนำเก็บมาตื้มเดียวละแกงกินเท้งมื้อนี้แหละครับ
ทางนี้แม่แม่กับอาเวยก็กำลังสิแพ็กสมงัวครับผม
จ้า
สมงัวพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้องเฮ็ดสดๆใหม่ๆเฮ็ดรอบต่อรอบครับ
จ้า สวัสดีจ้า มาเด้อจ้าสมงัวพ่อน้อยจ้า ซ้ำนี่ล่ะจ้าบ่ใหญ่บ่น้อยพอดีกินจ้า บ่ใส่ดินประสิวต้มงัวสดๆอหย่างน้อ
<laughs> ชุดละ150 บาทครับนี่ครับ
จ้ามีหาห่อจ้าชุดหนึ่งจ้า
นี่ครับ ชุดหนึ่งมีหาห่อชุดละ150 บาท
จ้า
นี่ครับพี่น้องเอ้ย
มาเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้เอาไปกิน แซ่บอีหลีจ้า
ผู้ใดสนใจกะกดสนใจเข้ามาเด้อจ้าเด้อ
ลงแต่ละทีเหมือนเขาจะขาด สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิแกงผักอีกแล้วเด้อจ้า แต่ว่าพ่อก็สิเฮ็ดลาบงัวต่างหากของพ่อ อันนี้เป็น หมู่พี่แสงแม่แม็กอาโอยเอาผักมาจุ่มกันจ้า อันนี้นะผักอีหุ่มนะจ้า หรือยอดมะรุมนะคะ อันนี้ใส่ไปเก็บบักแข้งมา นี่ทอพอยอดบักบวบมา นี่ปลาแห้งพ่อน้อยซอยเดิมปลาแห้งปลาวง มาซื้อเด้อพี่น้อง เอาไปใส่แกงผักยามนี้แซ่บคัก แล้วก็อันนี้ยอดผักบักบวบยาแม็กค่ะ ปูสีด แล้วก็อันนี้ ผักขา สะอมของยาแม็กค่ะ อันนี้เป็น นอคาออนยายปางซื้อมาจ้า พี่น้องทำมาเบิ่งเด้อใส่สิแกงผักรวมใส่ปลาย่างปลาแห้งปลาวงเด้อจ้ามื้อนี้
แค่เมนูแกะเป็นพักๆนี่เว้ยมักขนาดครับผม
นี่สิเป็นแบบ เป็นฟืน
โอ้ อันนี้คือเป็นเมนูเด็ดของเราบ่ครับพ่อครับมื้อนี้
แม่นลูก
อ๋อ
หมกอ้อย
มื้อนี้มีสองเมนูนะครับพี่น้องอู้ตับแต่ซอยแซ่บว่ะ
นะ กินสุกมื้อนี้
ห้อยพอแล้วไปกินดิบจังหน่อยเด้อลูกเอ้ยแนวแซ่บ นี่มื้อนี้ก้อย
จักหน่อยน้องมะลิก็ซอยจุซอยจุ
เสิร์ฟเทสเสิร์ฟจักหน่อยพอดี แซ่บๆนี่ครับพี่น้องมาอย่างละคักมื้อนี้
ป๊าดได้เพียมา
หกตองไปเลยครับพี่น้อง
6 ตองครับผม
หกคอ
โอ้ยเพีย
แก้ยางกันแล้วครับพี่น้อง
อืม เพียหอมๆครับผมเพียหอมๆ
ลาขัด
พ่อครับเราสิก้อยบ่ครับพ่อครับ
แม่นมื้อนี้ละก้อยเด้
ก้อยดิบบ่ครับ
เออก้อยดิบก้อยสดๆแซ่บๆนี่นะ
อืม
แต่ละมีก้อยหลายดอก เอาแบบพอดีแซ่บๆมื้อนี้
ก้อยจัก60 บาทเนาะครับ
เออ พ่อคิดว่าจะหั่นเอาก้อนนี้กับเครื่องในก็น่าจะโอเคเครื่องในก็หลาย
ป๊าดเนื้อ เนื้องามขนาดเลย
เดี๋ยวสิวมองเอ็นมองเพิ่นรอจักหน่อยก่อนเด้อ
พี่ละอัน
อันนี้เนื้อสะโพกบ่ครับ
แม่นเป็นเนื้อขา น่าจะเป็นขาหน้าตัวนี้ นี่แม่นสะโพกแล้วแต่ พอเคยเห็น พอหานั่นหานี้น่าจะเป็นขาหน้า มื้อนี้ละก้อยซอยน้อยๆบางๆก้อยแล้วเรียบร้อยก็ละจงไว้ กินดิบนำแล้วก็เอาไปหมกกินสุกนำครับพี่น้องมื้อนี้จัดสูตรหมกนำหมกตองข้างไฟแซ่บๆมันก็น่าว่ะหอมๆ
แมงวันก็ยัง
ป๊าดโถเนื้อคือสีงามแท้ครับพ่อครับ
เนื้อแดงงามดีเด้
ว่าแม่นอัญมณีครับผมพู้นน่ะ
พี่น้อง ก้อยแซ่บๆเนื้อสดๆครับมาเมื่อเช้านี่นะแต่เอามาก้อยกินเท้งครับนี่เพราะว่าเมื่อเช้าก็มีได้เวลาห่อส้มส่งให้พี่น้องได้อยู่ได้กินก่อนครับ
โอ้ ย
ไปซื้อมาคั้นส้มแล้วก็มาเอ็ดเนื้อแดดเดียวแล้วก็มาก้อยกินนำได้ครับพี่น้อง
นี่ครับลายเนื้อเส้นเนื้อครับผม โอ้ย
<laughs>
ตับย่อนบ่นี่ครับพ่อครับ
แม่น ตับยอดตับหวานพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ตับเด้พี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่ในคลิปหมู่เพิ่นโอ้ๆ
เดี๋ยวนี้เป็นตาแซ่บแต่
กินแกงผัก
โอ้คักๆๆๆมาซอยกัน
เห็นอั่นอยู่ในคลิปเพิ่นกินตอนประมาณส่ำนี้ล่ะครับ
กินข้าวก่อน
พ่อครับ
บ่
<laughs>
คนแซ่บเนาะ
เราก็กินบ่ไหวแล้วครับผมมัน
ซอยน้อยๆพอดีคำนี่แหละครับ
ครับ
พี่แหนมไปห้องผมอยู่มาแล้วน่ะ
คันแท้นาคืองามแท้ครับพ่อครับ
เมื่อเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เกงขาวคุณรุ่นอยู่หน้าดินทราย คันแทนาก็ได้
<laughs> ครับ
มันแท้บ่มีหญ้า
นั่นแหละหน้าดินทรายมีค่อยได้ยา
นี่ก็กำลังสิปรุงอั่น ไอ้แกงผักครับผม
หม้ออาหาร
ตำเดาเลยครับ
สุดโปรด
ตำเดาว่าอั่นปลาแดกเนี่ย3ทัพพีครึ่งครับ จั่งใดก็3ทัพพีครึ่งครับ
ใส่เสียวสีใส่บ่ให้คนได้ลื่น
<laughs>
<laughs> เพราะว่าผักมันหลาย
ครับโอ้นี่ครับใส่ผงชูรสบักพริก
บักพริกเผ็ดๆจ้ะแกงผักต้องเผ็ด
ปลาแดกครับผม
จ้ะ ต้องรอหมกมันใกล้สิแล้วก่อนจั่งสิแกงมันจั่งสิได้ซดร้อนร้อน
อ๋อ อ๋อครับผมครับผม
นี่แนวกินลูกสาว
อันนี้กินลูกสาวบ่จ๊ะ
ต้มจืดเต้าหู้ใส่หน่อไม้ฝรั่งใส่กระเจี๊ยบค่ะ
<chuckles> โอ้อันนี้ก็
กิน
รังผึ้งเนาะครับพ่อครับ
แม่นลูก30กีบดอกจอกหรือว่าหั่งเพิงก็ว่าแม่นครับ
ครับ
30กีบซอยละบางยา
โอ้ นะครับ เอาอันตอนนี้พ่อจะเอาไว้
เอา ไว้ถ้าเอฟกิน
อย่างอื่น
ยามมีได้กับข้าวมาแล้วดอก
ครับพ่อครับ
ก็มันหลายแล้ว มื้อนี้มีทั้งแกงผักทั้ง ก้อยเนื้อก้อยซีนครับมื้อนี้ก้อยแล้วก็ไปหมกหอมๆนำ น้องเพิ่นมาซื้อเจียวแมงดาครับโอ้ครับครับหวัดดีทุกคนเด้อครับผม ครับครับ
พี่น้องจากจังแลนครับผม FC พ่อน้อยซอยเดิมมาซื้อแจ่วครับ
วัดสภาครับมีเพิ่นเขาอยู่พุ่นล่ะครับ ในโรงงานนี่แหละครับมื้อนี้
โอ้ย
เพิ่นมาจากบ้านเจแลนนี่แหละครับพี่น้องบ้านเจแลนครับ เดี๋ยวไล่แมง พี่น้องเพิ่นมาซื้อเจียวแมงดาครับเพิ่นมาซื้อออเดอร์ฮอตซานกันเลยจัดเธอ3แถม1ไปเลยครับ เดี๋ยวหาถุงเสิร์ฟเด้อบัดนี้
ก้อยงัวสเต็ปพ่อน้อยนี่ขาดบ่ได้ครับผม ต้องมีใบบักนาวครับ นี่ใบบักนาวจัก 2-3 ใบครับผม บ่ต้องเอาใบแก่บ่ต้องเอาใบอ่อนครับ คักครับผมเอาใบแบบ พอดีครับ
อันนี้เบอร์มะนาวเด้อครับพี่น้อง ซอยเบอร์มะนาวเสริมหอมจังหน่อยก่อน แล้วแล้วได้พี่น้องบัดนี้ซอยแล้วทุกอย่างแล้วบัดนี้มีแต่ละก้อยครับ ใส่กระสามก่อนเด้อ ที่เด็ดพี่น้อง นี่ เพเอสซุกเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องนี่ เปิดหม้อนี่แหละครับโอเค เอ็ดซุกไว้เรียบร้อยเด้อครับพี่น้องนี่บีครับบีโง่ครับพี่น้อง เกิดข้อทางแม่บ้านเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเราว่าคมปด สำหรับพอน้อยสักเดี๋ยวกว่านี้ จัดลงไปเลยส่วนหนึ่ง เสือเกลือลงไปเลยยุบหนึ่ง โคโค่พี่น้อง จากซ้อนครึ่ง เสี่ยวโคจากซ้อนโสดครับพี่น้อง บ้าได้การ กระโลนเครื่องปรุงมันเฮาก่อนบัด มา เป็นแซ่บป่านนี้แล้วพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ FC ทุกคนทุกท่านมันแซ่บแท้แน่นอนนะ
โอ้ย
เสื้อหอมบ่ เสื้อผักหอมก่อนเด้อพี่น้อง เสื้อเบอร์มะนาวลงไปหอมๆแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
ของพี่แสงจ้ะ
โอ้ น่ากินนะครับพ่อครับ
โอ้ยหมดตอนนั้น
อันนี้มันเป็นก้อย60 บาทแล้วครับแต่ว่าครับ
บัดก้อยมาแล้วมันได้หลายเนาะ
<laughs> ครับ
ตอนเอ็ดคือน้อยๆเถอะพี่น้องเอ้ย
นี่ครับมัน
อ่ะโอเคบาดนี้
เอ้ย
มาซิมเบิ่งนี่เด้อบาดนี้
จัดเลยครับพ่อครับ
มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อนี่ ซิมแล้วเด้อบาด กระเทียมน้อยคุณนิโก้ครับ
อ๋อยามใดสิได้ฮอด
สุดยอดพี่น้องมาเด้อครับแซ่บๆเดี๋ยว ก้อยงามๆแล้วลูกสาวว่าเธอมกพี่น้องเอ้ยเอาเราปั่นเธอมกอยู่ด้วย
ให้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
บ่ เอาเคยหลายอยู่ดอกลูกมันหลายอยู่เฮ็ดออกมาละ
จ้า ตับก็อยากอยู่
เอาหามองตับกันเด้อ เดี๋ยวให้หลายดอกลูกจะไว้จักจานเนาะ
เออ60 บาทพอ
เอาลงอีกเหรอครับพ่อครับ
เอาเพราะว่ามันเพิ่มมันได้สองจานได้โทษถึงเดียว
<laughs> อ๋อครับพ่อครับ
ศึกชิง
ต้มใหญ่สองมอง
เอาใบผักอันนั้นพอใส่แล้วบ่
<laughs>
พันพอละโรยบัดอันนั้นดอกปัดเสื้อจานดอก
อันนี้พ่อหาเอาใหม่เด้อนี่ลูกเอาไป
ไว้
ป๊าด
เอาเลยจัดไป
พี่แสงพี่แสงบ่เคยกินพี่แสงสิได้กินมื้อนี้ละจ้ะ
กินมื้อนี้แล้วแต่สินก้อยปิ้งบ่
หมก
นี่ครับชายเราเก่งเด้ครับเรื่องหมกเรื่องห่อเรื่องนี้ครับ
ก้อยย่าง
พ่อกับเราลงเศษจานไว้กัน
แม่ปางเป็นผู้ประสาทวิชาให้เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นศิษย์เอกครับ
อุ๊ยต่ำ <laughs> เบิ่งได้เหลียวอุยุอยู่
ศิษย์เอกครับผม
จั่งซี้ล่ะมั้ง
ไม่อย่าถ่อมตนครับปานนั้น
นี่เบิ่งไม้กัดฉันโลด
<chuckles>
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันอิหยังก็ก้อยห่อหมกหมกหมกห่อหมกก้อย
ไปขึ้นเลยอะไรจริงเหรอ
ต้องเอาสู่คักเด้อจั่งขี้กระตึก
เอาในนั้นป่ะเอาเดี๋ยวพ่อจัดเถอะ
เอิ้นว่ากระบวย
อืม
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับก้อยแล้วแล้วก็จะซิมเบิ่งตอนสดๆใหม่ๆมันอดไม่ได้ครับพี่น้องมัน
บ่ เอิ้นว่ากระบวยบ่ แล้วแต่ก๋วยเตี๋ยวเรา
แซ่บน่ากินแท้กัน
ข้าวแม่ปางเฮ็ดสไตล์แบบ
เรียกว่ากระบวยจ้าเพิ่นว่า
ถ้าซิมทาซ้ำมันแกงผักเพิ่นสุก
ครับ
อดบ่ได้ก็ทำเป็นอ่างนั่นอ่าง
ธรรมดาแล้วเนาะ
เบิ่งดูครับ
ฮะ
เพิ่นก้อยใหม่ๆเพิ่นหอมข้าวคั่วบ่
โคโค่กับโคใหม่ๆพี่น้องเอ้ย เสือโดดจังไรกัน กับกระเทียมน้อยพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้องมาเด้อครับ
ตอนตับตัวนี้ครับพ่อ
แฮน หวานแซ่บ
ขมหวานรับประทานง่าย โอ้ย สดเลยบ่ครับนี่
สดเบิ่งจะ ซ้อนกันเลยพี่น้องเลย
โอ้ยคันแท่หน้าไหมครับ
นี่แต่มองเด็ดๆแซ่บๆ สุดยอดพี่น้องเลย
คือเป็นตาแซ่บเดี๋ยวครับไส้ครับ
ว้ายตำแจ่ว พริกดิบปลาแดกตอนจ้าพี่น้อง สนใจสั่งได้นะคะกระปุกละ75 บาท นะ สีสันบันเทิง
ก็อย่าเอาเดียวแล้วบ่ลูก
ชื่อนั่งถ่า
อ๋อ ว่าเป็นตาแซ่บก็เลี้ยวมาเป็นตาแซ่บดีก็เรามาซิมเพื่อเสร็จแล้ว พอเท่าจังนั้น
เอาตอนปลาแดกเด้อเพราะว่านับไว้แล้ว
บอก
จ้า
อันละซิมมัน แก้วปลาแดกตอนก็เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแต่ละโคกเนี่ยตำต้องซิมไปนำเด้ ว่ารสชาติมันโอเคบ่
พ่อน้อยเป็นแผนก QC ครับผม
มาพี่น้องบัดนี้มาซิมแจ่วน้ำเดียวเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน
แซ่บจนตาตี
เพราะมันเห็นผักบุ้ง ผักบุ้ง
พอดีไปค่ะพอ
พอดีแล้วลูกมีต้องเติมเลยเด้อได้การละ ตักขายเธอพี่น้องเลยมั้ย
<laughs> พ่อน้อยยังก็สิได้กินพร้อมหมู่
ส่วนกินพอหมูอิ่มเลย
พ่อน้อยอิ่มแล้วครับผม <laughs>
พี่น้องเยอะแซ่บๆสั่งได้เด้อครับ
คือตำเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับชาย
แม่นจ้า
โอ้ย
หน้าตาสีสันประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง
ป๊าดโถๆๆๆๆๆ โอ้ยหอมปลาแดกแท้ครับ
มาเอาไปจ้ำค่ะ
หอมปลาแดก หอมบักพริกอุ้ย
บักพริกกับบักพริกบ้างอย่างดี ลืมบอกสู่ฟังเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เห็น
เอา
<laughs> ตัวนี้อ่ะพอดีใส่มาแกงไว้ท่าเนาะค่ะกระปรุงใส่แจ่วบักพริกอันเกลือน้ำปลาแดกคือจั่งเก่าล่ะค่ะแล้วใส่ก็ฉีกปลาย่างลงไปแล้วก็ใส่หน่อข่ากับบักแข้งแนวมันสุกยากลงไปก่อนจ้ะ เตรียมช้อนเตรียมจานได้เลย
ส่วนจานเนี่ยเลย
สิรับประทานแล้ว แกงอันนี้สิสุกแล้วเด้ เมกลงไปก่อน ก็ อันนี้เป็นผักคะ
ไปเลย
เปิดเลย
เออมันมีครบอันนึงมันได้สี่ห่อ เธอมีครบ
ช่วงนี้นี่ไส้เฮ็ดงานหนักคักอีหลีครับผม ว่าแม่นตารางแบบ
แต่ว่าพี่น้อง
ส่งของว่าแม่นบ่มีมื้อพักครับผม
แต่ทรายเป็นบุคคลที่สิบ่จ่มคำว่าเมื่อยออกไปค่ะ
แต่ตอนไปเฮ็ดงานเป็นพยาบาลก็มีมื้อออฟมื้อหยุดอยู่ครับ แต่ว่าลาออกมาเฮ็ดงานของเจ้าของแล้วนี่ บ่อยากหยุดครับผมอยากเฮ็ดงานทุกๆมื้อครับ
บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเราเฮ็ดแล้วเรายิ่งเฮ็ดยิ่งได้ถ้าเฮ็ดเท่ากับหนึ่งถ้าบ่เฮ็ดเท่ากับศูนย์
ครับ คันเราเฮ็ดหลายเราก็ได้หลาย
แม่นค่ะแล้วเราก็ เป็นลม
<chuckles>
จ้าพี่น้องเมนูสาวผู้ไทยคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้แกงผัก มื้อนี้เป็นใส่ปลาย่างเนาะค่ะมื้อนั้นใส่ปลาหมึกแห้งพี่น้องบ่อยากใส่ปลาหมึกแห้งใส่ปลาย่างคือทรายก็ได้แล้วก็หน่อข่าอ่อนผักขานี่เป็นอิหยังที่แกงเข้ากันเด้อจ้ะพี่น้องใส่บักเขือหน่วยน้อยน้อยแกงเทิงขวนยามนั้นก็มากัดกินโอ้สุดยอด
โอ้ย เมนูแกงผักด้วยครับผม เมนูถิ่นผู้ไทยครับ
นะ
เพราะมันแข็งแสบ
คิดว่าละสุกแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ปิ้งก้อยครับมัน
แม่นค่ะ หูดี คนเงินหูทิพย์
มอดา
ก้อยแล้วเอามาปิ้ง ปิ้งมกตอง ได้การแล้วล่ะเป็นตองไม้ละพี่น้อง
ลุ้นเด้ว่าบักพริกกับกระเทียมสิอยู่หม้องเก่าบ่
หอม หอมเนาะ ขนา ดมีทันได้เปิดมาเมดหอมห่วยๆออกมาโอ้
คันได้ใส่ใบตองสาดคักกว่านี้เด้อพ่อเอ้ย
พอไปนาทามแล้วไปแวะเอาอยู่ข้างสวนลุงโถ
โอ้ย
พี่น้องคนน่ะ
คักแท้คักแท้
เอาทักลูกทักบาดนี้
ป๊าดหอมอีหลีครับผม อุ๊ยๆๆ อันนี้ครับเมนูหมกลาบใบตองครับผม
ทรายบ่ค่อยเฮ็ดสุกคักเด้อพี่น้องทรายมักแบบ
สูตรพ่อน้อยซอยเดิมครับกระเทียมน้อยหลายๆ ป๊าดหอมเนาะไส้เนาะ
คนสวย
มะลิ
สวัสดีสวัสดีจ้าจ้า
มะลิสวัสดีค่ะ
เจอผู้ใหญ่ทำไมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ป้าป้าจ้า
จ้า
จ้าสวยๆลูกจ้าสวยๆเด้อ
จ้า
<chuckles>
แม่ไม่อมค่ะ
เจอผู้ใหญ่ทำยังไงคะ จ้า
4 โมงเด้เจ๊แอมว่า นัดแล้ว
น่ารักจังเลยตุ๊ปุอยู่ลูกสาวนะ <chuckles>
อ๋อให้เพิ่น
มากินข้าวน้ำตาน้อย นั่นใหม่ละ แล้วซิมเบิ่งอันนี้ได้ครับพี่น้อง
ยายจะได้ทรงผมทรงนี้
บัดนี้ อันหมกก้อยครับพี่น้องนี่
ตดตะแพงเลย มันจะคืออยู่บ่คือตัดนี่
โอ้ลูโดดคือคักแต่มัน
ลองเบิ่งอะดู โอ้ยเอ้ย
มานั่งมาลีน่ะไปขับไป ไปล่ะ คนละคนไปใส่
หอมบ่ครับพ่อ
กินโลดให้หยังสักอย่างบอกพ่อไว้
มันแม็กแล้วอันนั้นแล้วเสร็จอันนั้นอยู่
อุ๊ย
อ่ะสมัครน้ำเหรอ
ร้านสมัครน้ำ ดีแล้วไว้ละดีแล้วบ่
โอ้จะมันเห็ดขึ้นเนาะ
ไป มาค่ะ
โอ้ย
พี่น้อง
หนูล้างมือยังคะ
บอกเลยว่ามันเด็ดอีหลี
หนูล้างมือยัง
เด็ดกว่าเฮาไปโคเด้อ
ซีมือแม่เอาให้หยัง
ก้อยแล้วเอาไปหมกเสื่อนเบอร์ตองแล้วไปค้างไฟนี่สุดยอดเลยพี่น้อง มันหอมทั้งหอมทั้งนุ่ม
ซื้อรถสีเผา
โอ้ยจะมานานเท่าไหร่เนาะ
หนีพอแล้วทำเป็น
สุดยอด แซ่บมาเด้อครับทุกคนทุกท่าน
นี่ก็มากินข้าวร่วมหมู่ได้แล้วครับผม
วันนี้ก็กินแกงผักค่ะ
เดี๋ยวซ้อมก่อน
ต้องหูก่อน
นี่ครับ อะโอย
ค่ะดีจ้า
หูดผักคะ
จ้ามันนี่ก็คือเก่าล่ะจ้า
หูดคือเก่า
โอ้คือเป็นตะหูดมีได้แท้
อันนี้ยอด
น้ำจ้า
ถ้าแข็ง
งามๆก็
โอ้เอายอดเติบๆนี่ล่ะ
อื
อื
ม
ม มาเด้อจ้ามากินน้ำเดียวจ้าแซ่บๆน้ำเดียว
โอ้แล้วก็ม่วนๆครับผม
ม่วนเข้า
เบิ่งน้องมะลิซองเบิ่ง
อื
สดน้ำตามบัดนี้
ม น้ำหอมๆเนาะครับ
เดี๋ยวๆพี่แสงเข้ามาทางพี่เลยค่ะ มาลีเอิญ มาลีเบิ่งกลืนน้ำลายนำ
มาแซ่บๆน้ำกันจ้า
คำเขาแล้ว
เลือไว้ให้ยายกินเลยเด้อ
ค้นหาผักบวบนะพี่น้องข้างเลย
ผักขาหลายคักขนาดเนาะครับ
มาเฮียแม่
อยู่หลุมสุดบ่
พักมาโบบอยู่สิเลยเนาะ
เก็บเลยนะเลย
ที่
เอาเกียนมันมีผักบวบกับผักอีหุ่มก็ได้ดอก
เออสิเลยพักอีหุ่มนะ อันนี้บอกพักอีหุ่ม
น่างามค่ะ
มีท่านเห็นยอดผักมาโบกพี่น้องกินผักไม่หุ่มก่อน
พักอีหุ่มนะ นี่เป็นสารแต่ว่าเบิ้ลเราบอกพักอีหุ่มนะ
โอเคปะ
อยู่โป๊กมันไหม
ขาดมัน ไอ้หุ่มบอกค่ะสวัสดีค่ะ
ย่างอยู่
พูดแล้วบอกโอ้ยเอ้ย
ผักเน่านี่ต้องหูดนะพี่น้อง เพราะว่าทั้งเทิงมันก็จะแก่จังหน่อยหมด
น่ากินอะไร
หูด ปัดหล่นนี่
ไม่กินแกงผักบอก
หนูไม่กินแกงผักอ่ะ
ผักคะผักเน่าครับพี่น้อง
หนูไม่มีอันหูดบอก
หนูมีแต่ หมากกระเจี๊ยบค่ะยายโอ
พูนพูนพูน
ย นี่เลยค่ะ
ต้นไม้
เป็นต้นไม้ค่ะ
น่ากินต้นไม้
ป่านนี้เหรอเว้ย
แซ่บบ่
แซ่บขนาด
เป็นไงพี่แซมจิ้มไปหมกหลับ
คือเก่าแต่คือเก่า มารถไถบอก
เอาแล้วค่ะ มันคือบ้าเจ้าดอก
แต่ได้ยินเสียงรถไถเลย
เราแว่นเต้นมาโลดบ่
คือเต้นมาเลย
เอาสรุปแล้วมองคุณเพิ่นไปไว้เธอแล้วบอกไปบ้านเธอ
มองเลย
มองอย่างนั้นนี่ไงใหญ่
ใช่
เอา
ค่ะค่ะค่ะ
น้อย
น้อยน้อย
หนูจะกินลาบเหรอ
นะไอ้ห้องนี้หรอก
อ๋อให้ครบแต่ก่อน เพื่อสุขภาพเนาะ
<chuckles> เมนูเพื่อสุขภาพแกงผัก
บ่ไปสั่งมื้อเช้า
มะลิสดนะนี่
สั่งเมื่อคืนนี่59.7
กินได้สุขภาพ
มันหอดลง ฉันหอด6 เก็บบ่ ยังมี30
แกงผักกินฮ้อนๆแซ่บแล้ว
ก็เพิ่มกัน กินได้กินได้กิน
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ
กินผักค่ะป้าแสงก็กินผัก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับมื้อนี้ถึง ก้อยขมถึงอัน
เราเสือ
หมกก้อยแล้วก็มาแกงผักนำครับพี่น้องโอ้มีแต่แนวแซ่บๆขอบคุณครับผม
เราก็กินผักเนาะ ต้นไม้เลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยัง
จ้า
จ้า บ่แผ่วเด้อเนาะ